ลูกหลาเอ้ยออกไปหน้ามือนี่ฟังความแม่สิว่า
ว่าที่ล่ะ
อันลักแดนยุติดหน้านั่นยับไปอ้อมก่อไผ่พุ่นให้มันพ้นไปไฟเขา
เอ้าเถ่าอันนี้
เออ
เจ้าก็สร้างเป็นเนาะแม่ลักแดนเขาแม่หน่อไม้มันจะออกไปใส่กับเรื่องของหน่อไม้ละเนาะ
เอา อันน้อไม่นี่กูเป็นผู้ซื้อมาปลูกแม่นบ่
ก็เข้าใจอยู่ว่าเจ้าซื้อมาปลูกมันก็ออกไปแดนเพิ่น
เออ บัดนี้มันล่ามไปทางทีเขาเพราะว่าทางกูเนี่ยกูสับกินเบิด กูเล็กจ้องไว้ให้มันล่ามไปทางอีสีเวียงพุ่นบัดนี้มันออกไปหลาย ลักแดนมันอยู่เพีย สูออกไปเมื่อนี้สูยับไปอ้อมไปพุ่น
เจ้าเกินเจ้าจะให้คอยผ้าน้องผ้านุ่งนี่ไปง่ายรักแดน
เออ
คอยฟังความเจ้าคือเก่าล่ะแม่
อีกอันหนึ่ง แม่ขอเตือนลูกเต้าห้ามยุ่งเกี่ยวกับซุ่มมัน อีสีเวียงอีบดีแม่หักตั้งเหลือหล่น จำได้บ่ลูกหล่ะ